DekZab สตูดิโอสวัสดีค่ะ วันนี้แม่จะมาสอนเด็กๆทำเล็บสวยๆให้น้องบาร์บี้กันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลย วันนี้แม่จะเลือกใช้พลาสติกใสๆแบบนี้นะคะ ที่ติดมากับกล่องที่เราซื้อของมาค่ะ จากนั้นเราก็มาเริ่มตัดเล็บของน้องบาร์บี้กันได้เลยค่ะ พอตัดออกมานะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดให้ครบทั้ง 5 นิ้วเลยค่ะ เดี๋ยวหลังจากที่เราตัดเสร็จเราก็จะมาเริ่มติดนะคะ วันนี้แม่ใช้กาวติดเข้าไปนะคะ แล้วก็นำมาติดที่นิ้วค่ะ แล้วให้เด็กๆกดไว้ก่อนนะคะ พอติดแล้วได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดออกค่ะ เด็กๆอยากได้ความยาวเท่าไหนก็ตัดตามชอบเลยนะคะ จากนั้นเราก็เริ่มติดให้ครบทุกนิ้วเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนการติดเด็กๆต้องใจเย็นๆหน่อยนะคะ เพราะนิ้วน้องบาร์บี้จะค่อนข้างเล็กค่ะ และแม่ก็ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาทาสีกันเลยค่ะ วันนี้แม่เลือกใช้ยาทาเล็บสีน้ำเงินค่ะ เด็กๆสามารถเลือกสีได้ตามชอบใจเลยนะคะ ชอบแบบไหนจัดไปเลยค่ะ และแม่จะทาทั้งหมด2รอบค่ะ สีจะได้ออกมาสวยๆ ทาทั้ง2ข้างเลยค่ะ พอได้สีตามต้องการแล้วก็นำไปตากแดดให้แห้งนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้สวยไหมเอ่ย อย่าซีเรียสนะคะว่ามันจะไม่สวยหรือว่าไม่เหมือนให้มองว่าเป็นงานศิลปะค่ะ ถ้าสิ่งไหนที่เราตั้งใจทำมันก็จะเกิดความภาคภูมิใจค่ะ และที่สำคัญได้เสริมสร้างจินตนาการของเด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ให้แม่ด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ DekZab สตูดิโอนะคะสำหรับวันนี้แม่ขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ